สวัสดีครับทุกคนนะครับมาเจอกันในรายการจิบวายนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้อีกนะครับสำหรับแฮชแท็กที่แบบว่าวันนี้เดือดมาทั้งวันเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันเอาเท่าที่เรารู้เอาเท่าที่เราไหวนะครับกับแฮชแท็กแปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2นั่นเองครับทุกคนวันนี้มีหลายเรื่องเลยนะครับที่เราจะต้องคุยกันนะครับทั้งเรื่องโปสเตอร์ที่แบบโอ้โหมีคำแบบว่าหลายคนก็ไปค้นหาความหมายกันมาแต่ความหมายเนี่ย มันมีกลิ่นดราม่ามาตั้งแต่โปสเตอร์แล้วอ่ะทุกคนแล้วก็เรื่องของโทนสี mood and tone หรือว่า จับจากภาค 1 มาวิเคราะห์ต่อในภาค 2 อย่างเงี้ยเอาง่ายๆเลยนะใครที่จะดูภาค 2 เนี่ยที่กำลังจะฉายเร็วๆนี้เนี่ยต้องเผื่อใจไว้เยอะมากจากการที่แบบ ดูอะไรหลายๆอย่างทั้งคำคมเอ่ยทั้งอะไรเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยมันมีกลิ่นอายของดราม่ามาเยอะมากอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะครับทุกคนมาเริ่มกันที่โปสเตอร์ก่อนเลยนะครับทุกคน part 1กับ part 2เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบชัดเจนของ part ใคร part มันนึกออกไหม part แรกเนี่ยจะเป็นแบบว่ากลิ่นอายของอบอวลไปด้วยแบบต่างจังหวัดเอ่ยแล้วก็แบบโทนสีแบบ สีเหลืองสีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่ part 2เนี่ย มันเป็นแบบ ดูในเมืองขึ้นดูแบบเป็นสังคมที่จริงขึ้น ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ดูเป็นเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นได้จริงอ่ะทุกคนแบบ แล้วมันก็มีแบบโทนเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าต้องดราม่าจ๋าแน่ๆเลยว่ะแต่ทีนี้ทุกคนอันนี้ไปหาข้อมูลมาเหมือนกันนะครับกับความหมายของภาษาอังกฤษที่อยู่ในโปสเตอร์ของ part 2เนี่ยดราม่ามากอ่ะดราม่าแต่แบบโปสเตอร์แล้วอ่ะทุกคนหลายคนก็กลัวว่าจะผิดหวังเนี่ยนะครับทุกคนกับ part 2อะไรยังไงเนี่ยต้องเผื่อใจไว้เลยอ่ะก่อนดูเอาจริงๆทุกคนสัญญาในสิ่งที่ไม่สามารถทำได้นั่นมันแปลว่าเราต้องเริ่มจากดราม่าตั้งแต่โปสเตอร์แล้วอะนาดาวแกงเราหลายรอบมากแล้วนะ <laughs> ตั้งแต่ภาค1แล้วนะเพราะหลายคนเนี่ยนะครับก็ ลุ้นอะให้เตกับโอเอ๋วอะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเท่าที่ไปอ่านมานะทุกคนหลายคนที่แบบอยู่ในแท็กอะ รอโกรธนาดาวมากเลยนะถ้าเกิดว่าเต๋กับโอเอ๋วไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักใน part 2นี้ แต่ดูจากเรื่องแล้วเนี่ย น่าจะเหนื่อยอะดูแล้วน่าจะเหนื่อยอะแบบน่าจะรักกันดีกันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีแบบเยอะมากแน่ๆเลยอะแต่ทีนี้ครับทุกคนครับหลายคนนะครับเชื่อได้เลยว่าภาคแรกเนี่ยอาจจะเดาว่าเต๋นะครับจะผิดสัญญากับโอเอ๋วแล้วก็จะได้วิ่งไปแหลมพรหมเทพแบบคนเดียวนะครับในเรื่องที่ภาคแรกนะครับทุกคนแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับทุกคนเต๋ก็มาพร้อมกับบอกว่าก็สัญญาไว้แล้วไงเนี่ยทุกคนภาค2มันต้องแบบ มีอะไรอ่ะแล้วคำคำนี้มันก็ปลูกฝังให้หลายคนนะครับว่าเป็นคนหนึ่งอ่ะที่จะเชื่อในคำสัญญาว่ามันมีจริงๆทุกคน อันนี้คือภาคแรกนะครับแล้วเราก็เอามาวิเคราะห์กันต่อภาค2ว่ามันจะต่อกันได้ยังไงบ้างนะครับทีนี้นะครับเสื้อสีแดงภาคแรกเนี่ย เต๋กับโอเอ๋วเนี่ยใส่ไปข้างนอกด้วยกันมันก็เป็นแบบว่าค่อนข้างที่จะเปิดเผยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอดูอะไรหลายๆอย่างจาก part 2เนี่ย มีความรู้สึกว่า เขาใส่อยู่ด้วยกันในห้อง2คนมันก็เลยเป็นจุดสังเกตหรือว่าหลายคนคิดว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่ไม่เปิดเผยรู้กันแค่2คนแล้วก็เหมือนแบบมีอะไรบีบบังคับให้อยู่ในกรอบตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทีนี้เนี่ยคำมั่นสัญญาเนี่ยต้องเกี่ยวแน่นอนเพราะว่าในเพลงหลูเหอมีท่อนคำสัญญาพัดปลิวไปราวกับเม็ดทรายครับทุกคนดังนั้นก็เลยคิดว่าทั้งเต๋แล้วก็โอเอ๋วเนี่ยต้องมีคำสัญญาที่ให้กันไว้อย่างแน่นอนแล้วก็อันนี้ความคิดส่วนตัวนะคิดว่า ต่างฝ่ายเนี่ยต่างทำไม่ได้ กับคำสัญญาที่ให้กันไว้อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณว่าเหมือนเราแบบสัญญากันลอยๆไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคน นี่แหละนะฮะมันก็คือแบบคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้แต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่านาดาวอ่ะเคยแบบแกล้งเราหลายครั้งหลายคราวเนาะกับเรื่องราวที่มันแบบหักมุมแบบสุดแบบเราแบบจับไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเนี่ยทุกคนเรื่องที่เราเดาเมื่อกี้กับเรื่องที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้มันก็ต้องรอดูเนาะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับ part 2ที่กำลังจะได้ดูกันเร็วๆนี้แล้วนะครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเพราะว่าส่วนตัวเราคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นที่แบบเคยมาเพราะว่า EP แรกก็มีคำมั่นสัญญาต่างๆที่ให้กันไว้นะครับแล้วก็แบบ นะ EP 2มันต้องตามต่อทุกคน